ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปทางไหนได้ซื้อปลากระป๋องปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปทางไหนได้ซื้อปลากระป๋องปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปทางไหนได้ซื้อปลากระป๋องปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปทางไหนได้ซื้อปลากระป๋องปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปทางไหนได้ซื้อปลากระป๋อง ปลากระป๋องน่ะมันอยู่บ่ได้ ปลากระป๋องน่ะมันอยู่บ่ได้บ่ต้องหักไฟเปิดฝากินดู ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปทางไหนได้ซื้อปลากระป๋องปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปทางไหนได้ซื้อปลากระป๋องปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปทางไหนได้ซื้อปลากระป๋องปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปทางไหนได้ซื้อปลากระป๋อง ปลากระป๋องน่ะมันอยู่บ่ได้ ปลากระป๋องน่ะมันอยู่บ่ได้บ่ต้องหักไฟเปิดฝากินดู
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูนะคะ คุณครูชื่อคุณครูกมลทิพย์เพชรวงศ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อคุณครูทรายค่ะ วันนี้คุณครูทรายจะพามาเรียนเกี่ยวกับการเตรียมบ่อปูนซีเมนต์ค่ะ ซึ่งเป็นการเรียนรู้นะคะ ต่อจากห้องคุณครูดีมนะคะ มาพบกันเลยค่ะ ค่ะและในขั้นตอนที่หนึ่งนะคะสำหรับการเตรียมบ่อปลานะคะ เด็กๆ เด็ก ๆ รู้ไหมคะว่าเราทำยังไง อ่าเดี๋ยวครูทรายจะบอกเองนะคะ ก่อนที่เราเนี่ยจะลงปลานะคะ เราก็ต้องเตรียมบ่อปลานะคะ โดยการล้างกวาดเศษหิน เศษทราย เศษปูนออกให้หมดก่อนนะคะ แล้วก็ฉีดน้ำให้สะอาด แล้วหลังจากนั้นนะคะ เป็นขั้นตอนที่สองค่ะเด็กๆ เรานะคะจะนำหยวกกล้วยนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เด็กแล้วไปแช่ลงในนี้นะคะ โดยเทน้ำใส่เป็นเวลาสองสัปดาห์ค่ะ
ของทางธุรกิจสีเทาตองเด็กติดยาตองมาโกเอเย่งเจ็ดแม่งแล้วโอนใหญ่แทบตายหัวใจจะวายคอออกซิเจนอาม่าหรือละมานองอีกาโอ้ยไม่สบายขอบีโทเป้ง ช้อนแกงโดนช้อนแกงโชว์กอแกงมีมาเบ้ไอ้สับกงคนแสลง
ค่ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าการที่เราเนี่ยนำหยวกกล้วยมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่ออะไรอ่าเราจะใช้หยวกกล้วยนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แช่ไว้ในน้ำนะคะ เพื่อลดกรดของปูนนะคะ ในบ่อปลาค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนที่สามนะคะ เด็กๆ เมื่อครบกำหนดสองสัปดาห์แล้วนะคะ ที่เราแช่หยวกกล้วยนะคะ เราก็เปลี่ยนน้ำทิ้งค่ะนำหยวกกล้วยที่เราแช่เนี่ยออกไปเลยค่ะเด็กๆ แล้วเราก็เติมน้ำในปริมาณที่เราต้องการนะคะ ค่ะ เมื่อเราได้น้ำที่เราต้องการในปริมาณที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะนำเครื่องวัดค่า พี เอช ค่ะ มาวัด หกจุดเก้า ถึง เจ็ดจุดห้า ค่ะ ค่ะสำหรับทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการเตรียมบ่อปลานั่นเอง ค่ะแล้ว อี พี ต่อไปนะคะ เด็กๆ จะเรียนรู้เรื่องอะไรกันนะ ไปดูกันเลยค่ะ
มีนังแดงแล้วจะกินนังส่วงมีนังส่วงแล้วจะกินนังแดง